สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ Buablink อีกแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะเราก็จะมาทำเป็น everyday look กันนะคะ ก็คือโบจะแต่งหน้าแล้วก็ทำผม ซึ่งมีขั้นตอนแบบไม่ยากเลยนะคะ สามารถสวยได้ทุกวันแต่งหน้าลุคนี้แล้วลงใน ไอ จี เนี่ยปรากฏว่ามีคนถามเข้ามาเยอะมากว่าแต่งยังไงลิปสีอะไร วันนี้นะคะเราก็จะได้มาบอกทุกคนแล้วค่ะ พร้อมทำให้ดูเลยนะ และนอกจากแต่งหน้าแล้วนะคะ ก็ยังมี how to ทำผมม้วนผมง่ายๆ ซึ่งอันเนี้ยใช้เวลาแบบแป๊บเดียวประมาณ ห้า นาทีก็เสร็จนะคะ ได้ทั้งม้วนผมแล้วก็มัดครึ่งหัวแบบนี้นะคะ เป็นคุณแม่หวานๆทุก step ของความเป็นผู้หญิงนะคะ เราต้องอย่าหยุดสวยค่ะอ่ะ ถ้าใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มที่หน้าสด ซึ่งพังๆสไตล์แม่ลูกแฝดของเราก่อนเลยค่ะ ไปค่ะ และนี่ก็คือหน้าสดของแม่ลูกอ่อนนะคะ step แรกเลยนะโบก็จะลงรองพื้นไปก่อนค่ะ ซึ่งรองพื้นที่โบใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือพี่ลังโคมตัวนี้ค่ะ แตงอีดอตัวนี้นี่เองนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่บัวชอบใช้มากเลยนะ ก็คือช่วงนี้จะใช้ตัวนี้บ่อยมากเลยค่ะ ก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ เน้นที่บริเวณแบบว่าใต้ตาอย่างนี้นะคะ ก็จะแปะแปะใช้นิ้วกดๆไว้เลยค่ะ แล้วก็เนี่ยแปะตรงสิวปุ๊บปุ๊บแบบนี้ เน้นบางๆค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยทำการแบบว่านวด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 เกลี่ยเกลี่ยลงไปแบบนี้เลยนะคะ โอเค ลงรองพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะโบก็จะใช้ครีมบลัชในการแตะๆเพื่อให้แก้มมันมีสีระเรื่อมากยิ่งขึ้นนะคะ ครีมบลัชที่ใช้นะคะก็เป็นของลังโคมค่ะ ดูสิคะว่าแบบใช้ไปเยอะมากนะ จนมันเป็นหลุมแบบนี้เลยค่ะ สีนี้เนี่ยบัวชอบเนื้อของเขามากเลยนะ เพราะว่าสีมันชัดเจนแล้วมันก็ติดทนนานตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยค่ะ แทบจะไม่ต้องเติมใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ บัวก็จะปัดแบบว่ายิ้มช่วยนิดนึงแบบนี้ แล้วก็ถูๆๆๆไปเลยค่ะ ให้มันอยู่บริเวณแบบว่าแก้มของเรานะ แต่งแบบง่ายมากๆค่ะ โอเค แก้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแบบมีเลือดฝาด มีความสีระเรื่อขึ้นมาทันที และต่อไปนะคะโบก็จะเซตด้วยแป้งฝุ่นเลยค่ะ วันนี้เนี่ยโบก็ใช้แป้งฝุ่นตัวโปรดของโบนะคะ นั่นก็คือจาก Tree นั่นเองค่ะ เซตหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปขอทาคิ้วนิดนึงค่ะ ปกติงานคิ้วเนี่ยนะคะโบก็ชอบไปแว็กให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะนะ ซึ่งมันก็จะพอมีทรงของมันอยู่แล้วนะคะ พอใช้ดินสอเขียนแล้วเนี่ยโบก็จะใช้แปรงเนี่ยปัดๆให้มันฟุ้งๆแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้นิ้วเนี่ยค่ะเกลี่ยๆข้างหน้านะแล้วก็แบบไล่ลงมาตามสันดั้งเลยค่ะให้แบบ เป็น contour ไปในตัว ปุ๊บประหยัดเวลาค่ะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเรียบร้อยละข้างหนึ่งมันก็จะดูแบบเข้มขึ้นมาหน่อยใช่ป่ะคะก็ใช้ มาสคาร่าคิ้วนะคะในส่วนของมาสคาร่าคิ้วเนี่ยโบก็จะใช้สีแบบให้มันอ่อนนิดนึงแล้วก็ตรงหัวคิ้วนะคะก็จะปัดขึ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาทาอายแชโดว์กันค่ะก็จะง่ายๆเลยนะคะบัวใช้ของ palette จาก Tarte ตัวนี้ค่ะ Clay Play Face Shaping Palette ค่ะ ก็ palette เนี้ยเป็น palette ที่บัวค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ลงเป็นตัวอายแชโดว์ก็ได้นะคะส่วนสีเข้มเนี่ยบางทีบัวก็เอามาใช้เขียนคิ้วนะคะแบบใช้ดีมากเลยจริงๆเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็จะใช้สีเข้มสุดค่ะสีริมสุดสีนี้นะคะสี Instinct ในการแบบคัดเบ้าเบาๆค่ะซึ่งมันก็จะดูแบบ ธรรมชาติมากๆเพราะว่าสีมันแบบอ่อนๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะกรีดตานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลคาปูชิโน่ พยายามให้แบบชิดขนตาเรามากที่สุด ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาได้เลยค่ะ ที่ปัดขนตาวันนี้นะคะก็ใช้ของ Maybelline ค่ะ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนนะคะโบก็จะปัดแค่ขนตาบนค่ะต่อไปนะคะโบก็จะขอทาแก้มเพิ่มอีกนิดนึงค่ะบลัชของ Red Earth ตัวนี้นะคะซึ่งแบบโบว่าสีมันสวยมากๆเลยนะมันจะมีความแบบอมมุกมุกด้วยนะคะบางทีตัวนี้เนี่ยโบก็เอามาใช้ทาตาได้ค่ะมันก็แบบสีน่ารักดี และต่อไปก็เป็นงานลิปแล้วนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยโบทากี่ทีนะก็มีแต่คนเม้นถามนะคะว่าโบใช้ลิปสีอะไรนะมันก็คือลิปตัวนี้นี่เองค่ะของ sixteen Brand ก็เป็นแบรนด์เกาหลีนะคะซึ่งมันจะเป็นสีนูดๆอันนึงอีกอันนึงจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น velvet นะคะสีมันจะแบบเชอรี่แบบเปรี้ยงขึ้นมาเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นสี เอฟ เอ็ม ศูนย์เจ็ด นะคะตัวนี้ก็เป็นสี Cherry Tint นะคะโบก็จะทาตัวนี้เป็นสีนูดๆลงไปก่อนค่ะก็ทาค่อนข้างง่ายนะคะเพราะว่าเลยขอบปากมานิดนึงค่ะใช้นิ้วเกลี่ยๆเนาะ ใครจะจบแค่นี้ก็ได้หรือถ้ายังไม่จบอยากจะได้ความแบบปังขึ้นมาอีกนะคะก็ให้ทาตัว Cherry Tint ตัวนี้ลงไปค่ะ ให้ทาเข้าไปที่ด้านในริมฝีปากของเรานะจ๊ะ อืมเป็นไงปังขึ้นมาเลยเห็นปะ เมคอัพของบัวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วต่อไปเนี่ยก็ต้องทำผมด้วยนะคะสำหรับวิธีการทำนะคะ ช่วงนี้เนี่ยบัวก็จะมัดครึ่งหัวค่ะ แล้วก็จะเหลือผมด้านหน้าไว้แบบว่าเป็นปอยหวานอย่างเงี้ยนิดเดียวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมัดครึ่งหัวเลย แบบนี้นะคะง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้หนังยางมัดได้เลยค่ะ ก็จะมัดสูงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่มีเวลาเนี่ยโบก็จะแอบขอม้วนปลายผมนิดนึงเนาะ และด้วยความรวดเร็วในการม้วนนะคะโบก็ใช้ที่ม้วนผมของ Milky Way ตัวนี้นี่เองค่ะ เพราะว่าเขามีให้เลือกถึง สาม แกนเลยทีเดียวนะ แกนใหญ่สุดนะคะ สามสิบสอง มิล Universal ยี่สิบห้า มิล แล้วก็เล็กสุด สิบเก้า มิลค่ะ เราก็จะใช้แกน Universal ซึ่งเขาจะมีตัวแบบว่าหนีบแบบนี้ให้นะคะ ซึ่งแบบมันจะง่ายแล้วก็แป๊บๆก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการประกอบร่างนะคะ ก็จะมีตัวฐานแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีลูกศรอยู่ที่ฐานนะคะ แล้วก็มีลูกศรอยู่ที่ตัวหัวแกนค่ะ เราก็ทำให้เขาชนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ดันให้คลิกเลยค่ะ ดังคลิกแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เปิดเครื่องได้เลย ซึ่งที่ม้วนของ Milky Way นะคะ ใช้เวลาไม่นานเนี่ย เครื่องเขาก็ร้อนแล้วนะคะ ปกติโบก็จะใช้ม้วนที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ตอนนี้ที่ม้วนของเรานะคะ ก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็หนีบที่ปลายแบบนี้ แล้วก็ม้วนได้เลยค่ะ โบก็จะเน้นม้วนแค่ปลายผมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งช่อค่ะ มาอีกหนึ่งช่อนะคะ ก็จะม้วนช่อใหญ่ๆไปเลยนะคะ เพราะว่าเราแบบไม่ได้มีเวลาอะไรมากมายใช่ไหม ข้างซ้ายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำที่ข้างขวาต่อเลยค่ะ ก็จะเริ่มที่จากตรงกลางๆก่อนค่ะ แล้วก็ไล่ไปที่ปลายผมนะคะ นี่ดูสิคะ เป็นลอนเด้งดึงสวยเลย แล้วก็มาที่ช่อสุดท้ายนะคะ หนีบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนเลยค่ะ คือมันเหมาะกับคนที่ม้วนผมแบบไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย มือใหม่หัดม้วนก็ใช้ได้ง่ายเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวโบขอติดโบเข้าไปให้มันเข้ากับชุดนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือ finish look ค่ะ ของคุณแม่ลูกแฝดนะคะ ที่ยังอยากที่จะแต่งหน้าทำผมอยู่นะคะ ก็นี่ค่ะใช้เวลาไม่นานเลยก็ได้ทรงผมสวยๆแล้ว แล้วก็แต่งหน้าก็แต่งง่ายๆมากเลย ขั้นตอนแบบน้อยมากๆจริงๆนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ใครอยากให้บัวทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย